สวัสดีครับวันนี้ครับผมเราก็กลับมาแล้วนะครับกับการทำขนมไทยนั่นเองนะครับเมนูในวันนี้ขอนำเสนอไข่หวานที่แสนจะง่ายดายนะครับผมคือคลิปนี้มันต่อจากคลิปบัวลอยนะวิธีการทำไข่หวานนะครับคือมันวัตถุดิบมีไม่มากนะครับผมมีหนึ่งเลยมีไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ครับผมแล้วแต่ชอบแล้วอย่างที่2น้ำกะทิอย่างที่3น้ำตาล-เกลือนะครับผมเพื่อมาตัดหวานตัดเค็มนะครับผมส่วนวิธีการทำนะผมเราก็จะทำการต้มน้ำกะทิ กันนะครับผมแล้วก็ตัดหวานตัดเค็มแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมคือมันทำได้อยู่แล้วคือทำกันได้อยู่แล้วแค่ต้มน้ำกะทิใส่น้ำเปล่านิดน้อยเล็กน้อยนะครับแล้วก็ต้มให้มันเดือดแล้วก็ใส่หวานใส่เค็มนะครับผมตัดกันให้มันนัวๆนะครับผมพอมันเดือดแล้วเราก็ทำการใส่ไข่แบบในคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็รอจนกว่ามันจะสุกแล้วก็รอจนมันสุกแล้วนะผมพอมันสุกปุ๊บเราก็ทำการตักใส่ถ้วยแบบในคลิปได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วไข่หวานของเรานะครับผมเป็นขนมที่แสนจะง่ายดายนะครับทำง่ายมากจบแล้วคือไม่มีอะไรละแค่นี้ง่ายมากจบ มีแค่นี้ครับบ๊ายบาย